สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ
พี่ครับ ผมลง mod มาแล้วสัตว์ไม่เกิดเลยครับ พี่ครับ ลง mod มาแล้วมี item หนึ่งมันต้องใช้ทราย craft อะครับ แต่ว่าผมเล่น map The Island มันไม่มีทรายอะครับ
วันนี้นะครับปัญหาทุกอย่างมันจะหมดไปอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าพี่จะสอนเสกนู่นเสกนี่เสกนั่นนะครับจับสัตว์เปลี่ยนเวลา แล้วก็ นั่นแหละอ่ะเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับไม่ต้องอารัมภบทเยอะ <laughs> เอาละครับผมหลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้นะครับว่า Ark นะครับได้อัปเดตมาสักพักแล้วเรื่องของ Creative Mode นะฮะในแท็บ General เนี่ยเลื่อนมาล่างสุดนะครับจะเห็นคำว่า Show Creative Mode นะครับแต่ว่าเราต้องมาติ๊กถูกด้วยนะฮะเอาละเข้าไปในเกมกันเดี๋ยวสาธิตโหมดนี้ให้ดูนะครับแล้วก็สอนเสกนู่นเสกนี่เสกนั่นด้วยนะครับผม โดยวันนี้นะครับจะมาทดสอบให้ดูใน map The Island นะฮะนี่ map นี้เลย โดยที่มี mod Primal Fear นะครับควบคู่กันมาแล้วก็มีโต๊ะ kibble อีกโต๊ะหนึ่งนะครับเพื่อจะมาสาธิตให้ดูนี่นะฮะเรามาเริ่มจากการเปิดโหมด Creative ก่อนนะครับก็กด อี เอส ซี ขึ้นมาโดยเดิมทีแล้วอ่ะจะมีคำสั่งแค่สามอันนี้นะครับแต่ว่าอันล่างเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Enable Creative Mode นะครับให้เราคลิกเข้าไปเลยมันคือการเปิดใช้โหมด God นั่นเองนะครับ โหมดนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะล่องหนเหาะเหินเดินอากาศนะครับ โดยการกด spacebar สองครั้งนะครับบินอย่างนี้เลยนะฮะลงน้ำได้นะครับปื๊ด เออค่าสถานะใดๆไม่ลดเลยนะครับไม่ว่าเราจะโดนสัตว์ตัวไหนตีนะรวมถึงสัตว์ที่เราขี่ด้วยนะครับเนี่ยดูดิ จะบินไปไหนละฮะมันบินได้ <laughs> บินได้ไปทั่วนะฮะเร็วด้วยนะครับ ต่อมา Creative Mode ทำอะไรได้อีกล่ะครับผม Creative Mode นะครับสามารถเปิด Engram ทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวเราอะได้หมดเลยนะครับอ่ะลองคลิกเข้ามาดู Engram ทุกอันนะครับจะถูกเปิดออกนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับและทุกๆอย่างที่มีอยู่ใน Engram อ่ะเราสามารถ craft ได้เลยโดยที่ไม่ต้องหาของ craft นะครับ มันจะอยู่ในเมนู craft นะครับต้องมา craft ตรงนี้เนาะเนี่ยเราก็มา craft เลยนะฮะ รำคาญหมาแล้วย้ายที่ดีกว่าหมาหรืออะไรวะ Toxic Toxic อะไรวะลืมชื่อมันแล้ว Sabertooth เออไปริมทะเลดีกว่าไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าของที่จะ craft นั้นไม่ได้อยู่ใน Engram นะครับก็จะไม่สามารถ craft ได้นะฮะ อย่างเช่นโต๊ะ kibble นะฮะเนี่ยอันนี้คืออันนี้เนาะ ไหนวะนี่อันนี้นะฮะกด craft มาเลยนะครับ อ่ะก็วางไปเลยครับ สิ่งของที่อยู่ในโต๊ะ kibble อ่ะ มันจะไม่มีให้เรียนใน Engram ไงพวกนี้นะครับเนี่ยถึงมันจะขึ้นขาวแบบนี้แต่มัน craft ไม่ได้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวมันคลิก craft ก็ craft ไม่ได้ อันนี้แหละสิ่งที่ Creative Mode ไม่สามารถทำได้นะครับจะทำได้เฉพาะตัวที่อยู่ใน Engram นะฮะนี่ก็คือเรื่องของ Creative Mode นะครับกับสิ่งที่ทำได้แค่นี้ก็ว้าวแล้วน้อง คือไม่ต้องหาของมา craft แล้วครับได้ทุกอย่างที่อยู่ใน Engram อ่ะแค่นี้ก็แบบ <laughs> ไม่รู้จะโกงยังไงนะน้องจะ craft อะไรล่ะอ่ะ craft มาได้เลยเนี่ยอ่ะเราต้องมา craft ในนี้นี่หว่าลืมไป เนี่ยอ่ะ craft มาเลยชุดอัลฟาเมื่อกี้อยู่ไหนวะอ่ะ craft มาเลยครับ เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับ เรื่อง Creative Mode จบนะครับ หวังว่าจะเข้าใจต่อมาเป็นเรื่องของคำสั่งนะฮะคำสั่งในเกมเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ มันมีมากกว่า สิบ เป็นร้อยเลยมั้ง มีเป็นร้อยคำสั่งนะฮะ แต่ว่าพี่จะบอกแค่สามคำสั่งแล้วกัน เพราะว่าสามคำสั่งเนี้ยมันก็เหลือเฟือ แล้วก็ทำให้เราเล่นเกมได้สนุกอยู่นะครับ ยิ่งรู้เยอะยิ่งไม่สนุกเชื่อพี่ดิคำสั่งแรกนะฮะ ก็คือการเปลี่ยนเวลาคำสั่งนี้พี่ใช้บ่อยนะครับ เวลาทำคลิป เป็นซีรีส์อ่ะ พี่จะตั้งค่าไว้ช่วงเช้าๆไงกะว่าจนกว่าจะจบคลิปหนึ่งอ่ะ มันจะได้เย็นพอดี เออ ประมาณนั้นนะฮะ เนี่ย พิมพ์คำว่า set time of day นะฮะ แล้วก็พิมพ์เวลาที่เราต้องการลงไป ตอนนี้ พี่จะตั้งเป็นตีสี่สามสิบใช่ไหมพิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter นะฮะ ปุ๊บ เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันต่อมานะฮะ ก็คือ destroy wild dino เออ อันนี้แล้วกัน มันคือคำสั่งที่เดี๋ยวพี่ยังไม่ใช้นะ ยังไม่ใช้ คำสั่งที่เอาไว้ล้างสัตว์ใน map นะครับ อย่างที่น้องบ่นกันนั่นแหละว่าทำไมผมลง mod มาแล้วสัตว์มันไม่เกิดนะครับ เหตุผลหนึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเราจะต้องรอให้สัตว์ตัวเดิมที่มีอยู่ใน map ตายไปก่อนนะครับ มันถึงจะ spawn ขึ้นมาใหม่เนาะ คำสั่งต่อไปนะครับ ที่จะบอกก็คือคำสั่ง force tame นะครับ ก็คือการจับสัตว์ เราสามารถจับสัตว์ทุกตัวที่เราเห็นตรงหน้าได้เลย แม้ว่าทางเกมไม่สามารถให้จับได้ก็ตาม อย่างเช่น จับ Origin จับพวก Piglin เนี่ย พวกบอสอะไรพวกนี้เราสามารถจับมาเล่นได้เลยนะฮะ โดยใช้คำสั่ง force tame นะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองจับดีโร่ตัวนี้ให้ดูนะฮะ นายมา มามามาอ่าเราก็อยู่ตรงหน้าเขานะครับ ให้ขึ้นชื่อแบบนี้ กดแท็บขึ้นมาพิมพ์คำว่า force tame นะครับ แล้วก็ enter ไปปุ๊บ แค่นี้เองน้อง และสัตว์ทุกตัวนะครับเราใช้คำสั่ง force tame เนี่ย เราสามารถขี่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อานนะครับ อืม แต่ว่าตัวนี้มันขี่ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ มันก็เลยกลายเป็นเปิดไป อืม โอเคนะฮะ ต่อมาคำสั่งต่อมานะฮะ ก็คือ ไอ้ Destroy Wild Dino ที่พี่ใช้ให้ดู มันก็คือล้างสัตว์ป่าทั้งหมดแล้วแหละ เนี่ยภาพเนี่ยกระตุกหน่อยหนึ่งแปลว่าได้ผลนะครับ เดี๋ยวลงไปดูในน้ำกันว่าสัตว์ป่ะ เห็นปะโล่งเลยนะครับ สัตว์หายเกลี้ยงเลยนะ นี่แหละครับ ก็คือคำสั่ง Destroy Wild Dino นะครับ เวลาเราลง mod สัตว์อะมาใหม่อะเราควรใช้คำสั่งนี้นะครับ เพื่อจะล้างสัตว์ใน map และให้สัตว์ mod มันเกิดนะครับ
Okay.
แค่นี้นะสามคำสั่งนะครับ บวกกับ Creative Mode อะแค่นี้น้องก็เหลือเฟือจะใช้แล้ว <laughs> เออ ต่อมานะครับ จะเป็นเรื่องของการเสกไอเทมนะครับเสกสัตว์ เออ เสกสัตว์ดีกว่า เสกสัตว์นะครับ ให้น้องเข้ามาที่ Google เลย พิมพ์ในช่องค้นหานะครับ ว่าตัวนี้เลยนะครับผม Spawn Command Ark นะฮะ พิมพ์เสร็จปุ๊บค้นหา น้องก็เจอเว็บนี้นะฮะ Ark Creature ไอ ดี List with Spawn Command ตัวนี้นะฮะ คลิกเข้าไปเลย มันจะคือคำสั่งเสกทุกสิ่งอย่างในเกมอ่ะ เนี่ยเห็นปะคลิกตรงนี้นะ Item ไอ ดี นะครับ เห็นปะเห็นเมาส์พี่อยู่ปะ อันนี้คือการเสกของนะฮะ เราสามารถมาพิมพ์หาได้ เดี๋ยวพี่จะลองเสกปืนให้ดูสักอันหนึ่งไอ้ไม่ต้องเสกของด้วยนี่หว่าพี่เสกซีเมนต์ก็ได้ เอามา ซีเมนต์นะฮะ กด Tab ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ลบคำสั่งเดิมเอาไปก่อน กด Ctrl V ให้น้องดูตัวเลขนะครับ เห็นปะ ตรงท้ายมันจะมีหนึ่งหนึ่งศูนย์ ให้รู้ความหมายนะครับ ให้เราขยับตัว underscore ตัวนี้มา หนึ่ง ตัวแรกนะครับ มันคือจำนวน เราสามารถเปลี่ยนได้ อันนี้มันให้เราแค่หนึ่ง เราจะเปลี่ยนเป็นห้าร้อยนะครับ ตัวเลขที่สองอ่ะ หนึ่งตัวกลางเนี่ย มันคือคุณภาพนะครับ แต่ว่าซีเมนต์น่ะ มันไม่ได้มีระดับ Ascendant ระดับธรรมดานะครับ ก็ให้มันดึงเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ส่วนอันหลังนะครับที่เป็นเลขศูนย์อยู่อ่ะ มันคือเลเวล ซีเมนต์มันก็ไม่มีเลเวลอยู่แล้วไง อันนี้เอาไว้ใช้กับสัตว์ป่านะฮะ สัตว์ที่เราจะเสกมานะครับ เออ ถ้าเป็นสิ่งของอ่ะ เราจะเปลี่ยนแค่จำนวนนะครับ พี่จะเสกมาปุ๊บ ห้าร้อยแบบนี้ เห็นปะ อันนี้มันอยู่ที่ pack size นะครับ ที่มันขึ้นมาร้อยเดียวอ่ะ ซึ่งถ้าเราลง mod stack อ่ะ มันก็ได้ห้าร้อยตามนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะเสกแค่ครั้งละหนึ่งกอง มันอยู่ที่ว่ากองหนึ่งอ่ะ เขากำหนดให้ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะ ไอเทมไปแล้ว ต่อมาเป็นอาวุธบ้าง อาวุธ เออ มา อาวุธจะเป็นอะไรอะ ไรเฟิลแล้วกันนะ R I F อ่า พี่จะเสกเป็นไรเฟิล long card แล้วกันนะครับ อืม เอามา จะได้เห็นภาพไปชัดนะครับ กด Ctrl V ไป เมื่อกี้ที่พี่บอกจำได้ปะ หนึ่งตัวแรกนะครับ คือจำนวน พี่จะเสกสักสิบกระบอกแล้วกัน อันที่สองคือคุณภาพนะครับ พี่ใส่เป็นเก้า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 เลย เพราะว่ามันคือคุณภาพไง ยิ่งสูงยิ่งดีนะฮะ แต่เหมือนมันจะใส่ได้แค่เก้าเก้าเก้านี่แหละ อันนี้มันก็เป็นระดับสีฟ้าแล้ว อันหลังคือเลเวล ปืนไม่มีเลเวลใช่ไหม เราก็ไม่ต้องใส่นะครับ กดเข้ามา เห็นปะ พี่ได้มาแล้ว ก็จะเป็นนี่ไรเฟิลนะฮะ สิบกระบอก นี่แหละครับ อันนี้คือการเสกของนะ ต่อมาเรื่องของการเสกสัตว์นะครับ เดี๋ยวพี่เสกให้ดูเลยดีกว่า เป็นสัตว์ของ mod เลยดีกว่า จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ สมมุติว่า ไม่สมมุติหรอก เอาเรื่องจริงเลยนะครับ ก็คือในเนี้ยมันจะมีแต่ของ Official นะครับ สำหรับ ark id dot net เนี่ย แต่ถ้าเราอยากได้ของ mod อ่ะ ให้เราเข้าไปดูสองที่นะครับ ที่แรกก็คือใน Steam ก่อน อย่างเช่นน้องลง mod small boss นะครับ แล้วบอสไม่เกิด เออ สัตว์ไม่เกิด เราอยากเสกมาเลย ให้น้องลองมาหาในนี้ก็ได้นะครับ บางทีอ่ะ ผู้พัฒนา mod อ่ะ เขาก็จะลงตัวเสกไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ลงไว้ ก็ให้ลองดูตามเนี่ย กระดานสนทนานะฮะ ความคิดเห็นนะครับ มันก็จะมีอยู่เนาะ เนี่ย อันนี้ใช่ไหม Spawn Location อันนี้ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ ไม่ใช่น้อง ลองดูในความคิดเห็นดิ มีไหม เนี่ยน้องเห็นปะ คือโค้ดพวกนี้เราก็ไปดูตามชื่อมันเลย ตัวด้านหลังนะครับ เนี่ย ร้อยห้าสิบ เนี่ย มันคือเลเวลนะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ และอีกที่หนึ่ง อย่างเช่น ถ้าเป็น mod ดังๆอ่ะ มันจะมีวิกิเป็นของตัวเอง แต่อย่าง mod small boss มันไม่มี ให้เราเข้าไปหาใน Steam นะครับ พี่เปิดไว้รอแล้วก็คือ mod ของ Primal Fear เนี่ย พิมพ์หา Primal Fear นะครับ มันจะมี Primal Fear Wiki Ark Fandom เนี่ยคลิกเข้ามาปุ๊บมันก็คือหน้าเว็บนี้น้อง เนี่ยเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับ เราอยากหาอะไรล่ะ ลองดูนะครับ ตัวไหนที่มันติดสีแล้วสามารถคลิกได้อะเราลองคลิกเข้าไปดูเลย อย่าง Primal Fear เนี่ยล่างสุดก็จะมีไกด์บอกหมดเลยนะครับ Resource นะครับผม Consumable นะฮะ Ammo Armor พวกนี้มันมีหมดเลยนะ อย่างเช่นพี่จะหาเป็น Creature แล้วกัน เป็นเป็นบอสสักตัวแล้วกันมา พิเศษบิ๊กก้อนมาเลยดีกว่า เออ เอาให้โหดๆไปเลย มา หรือว่าเราไม่พิมพ์ Primal Fear ก็ได้ เราชื่อบอสมาพิมพ์หาเลยก็ได้นะฮะ เนี่ย Pigon Revenge เนี่ย แล้วก็พิมพ์ต่อไปด้วยคำว่า spawn command นะฮะ อืม เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู พิมพ์ไปเลย วางนะครับผม เนี่ยมันมีอยู่แล้วนี่ spawn command นะฮะ แบบเนี้ยเราก็ต้องคลิกเข้าไปดูนะครับ บางทีมันก็มีให้นั่นแหละ มันก็ลิงก์มาหน้าเดิมมาแหละน้อง นี่นะครับ spawn command เนี่ยมันคลิกคำว่านี้ expand นะฮะ เราก็คัดลอกมาเลย นี่คัดลอกมาเลยฮะ คลิกขวาคัดลอกมา แต่ว่าพอมาใช้ในเกมอ่ะ มันจะคลิกขวาไม่ได้ก็ต้องเป็น Ctrl V ไปนะครับ อันนี้เลเวลสามสิบห้าน้องเห็นปะการเสกสัตว์นะครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันอ่ะ เลขศูนย์อันแรกคือจำนวนนะฮะจำนวนใส่ศูนย์ไปเลยนะครับ เราไม่ต้องใส่หนึ่งนะ เพราะว่าในหนึ่งคำสั่งอ่ะ มันเสกหนึ่งตัวอยู่แล้ว แต่ถ้ามากกว่าหนึ่งอ่ะ เราค่อยไปเปลี่ยนศูนย์เป็นสองนะฮะ แต่ถ้าหนึ่งอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนศูนย์เป็นอะไร อันที่สองคือคุณภาพ อันนี้ไม่ต้องนะครับ การเสกสัตว์เราจะเปลี่ยนแค่ตัวท้ายนี่คือเลเวลนะครับ พี่จะเปลี่ยนเป็นเลเวลสองร้อยแล้วกัน อ่าเสกมาเลยปุ๊บมาเลยเห็นปะตามนี้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือบอสปิกอนมาเลยเห็นปะอ่า มาเลยครับผมนี่โหดนะครับ พี่จะจับให้ดูแล้วกัน จับให้ดูในการใช้คำสั่ง force tame นะครับ force tame เห็นปะเราจับได้แล้ว ขอขี่หน่อย ขอขี่หน่อย โอเค ขี่ได้แล้วน้องเห็นปะนี่นะฮะ <laughs> ขนาดบอสใหญ่สุดในพาวเฟียงจับได้อะอันติดบั๊กว่ะ อันติดบั๊กว่ะ เอาล่ะ นี่ก็คือวิธีการหาวิธีการเสกนะครับ โอเคนะครับ ทบทวนกันนิดนึงก็คือคำสั่ง Creative Mode นะครับ มีเอาไว้บินนะฮะ แล้วก็เอาไว้เป็นอมตะ และสามารถเสกของทุกอย่างที่อยู่ใน Engram ได้นะครับ อันนั้นคือ Creative Mode เนาะ ต่อมานะครับผมก็คำสั่ง สามคำสั่งก็คือคำสั่ง Force Tame นะครับ เอาไว้จับสัตว์ได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นบอสหรือว่าตัวที่เกมห้ามจับนะครับ ต่อมาคำสั่งเปลี่ยนเวลา set time of day นะครับ ต่อมาก็เป็น destroy wild dino นะครับ อันนี้คือ สามคำสั่ง ต่อมาคำสั่งเสกของนะครับ ถ้าเป็นพวกไอเทมต่างๆ ก็เข้าไปที่ ark id dot net นะครับ ให้เลือกใช้เป็น item ไอ ดี เป็นหลักนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย copy ข้างหลังเนาะ ต่อมาคำสั่งเสกสัตว์ของ mod ก็ให้ไปดูที่หน้า Steam ของ mod นั้นๆ หรือว่าพิมพ์ชื่อเลยก็ได้ครับผม พิมพ์ชื่อสัตว์ที่เราอยากจะเสกอะพิมพ์อย่างเงี้ย Pickle Revenge Spawn Command นะครับ ให้ตามด้วยคำนี้ มันก็จะมีหาไม่ยากนะครับ โอเคนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะกับทุกท่าน หวังว่าทุกท่านนะครับ จะเล่นเกมได้สนุกขึ้น พบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ วู้ฮู้